เฮ้ย อีทีรถเป็นยังน่ะ
รถล้มอ่ะหมื่นหินแห่
เอ้า เจ็บแบบนี้มีประกันสังคมมาตรา40ไป
ยังเลยประกันสังคมมันคือหยังอ่ะ
ประกันสังคมมาตรา 40 คือหลักประกันที่สำคัญของการดำเนินชีวิต หากเป็นแรงงานนอกระบบไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า แม่ค้า วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เกษตรกร ฟรีแลนซ์ หรือกลุ่มแรงงานอิสระอื่น ๆ ตั้งแต่อายุ 15-65 ปี สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ของประกันสังคมเพื่อรับสิทธิประโยชน์ดี ๆ ได้ โดยปัจจุบันมีทั้งหมด 3 ทางเลือก ทางเลือกที่ 1 70 บาทต่อเดือน คุ้มครอง 3 กรณี ทางเลือกที่ 2 100 บาทต่อเดือน คุ้มครอง 4 กรณี ได้เงินออม 50 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 300 บาทต่อเดือน คุ้มครอง 5 กรณี ได้เงินออม 150 บาทต่อเดือน
ที่บอกไปนี่ยังบ่เข้าใจกันบ่ถ้าอยากเข้าใจให้ละเอียดกว่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป